ความสุขอยู่ไม่ไกล แค่คุณรักตัวเองเป็น มาบอกรักตัวเองบ่อยๆกันนะคะ กับชุดคำพูด สร้างปาฏิหาริย์บอกรักตัวเองค่ะ ฉันรักตัวฉันเอง ฉันยินดีในความเป็นฉันอย่างดีที่สุด ฉันคือความสุข ฉันคือความรัก ฉันคือสิ่งที่ฉันตามหามาทั้งชีวิต อยู่ในตัวของฉัน อยู่ในโลกของฉันเอง ฉันกอดตัวฉันเองที่รออยู่ตรงนี้ และอยู่เคียงข้างฉันมานานแสนนาน ฉันสัมผัสได้ถึงความรัก ความอบอุ่นที่ฉันมีให้แก่ตัวฉันเอง ฉันสัมผัสความรักตัวเองอย่างแท้จริงแล้ว ฉันได้ค้นพบตัวเองแล้ว ฉันรักตัวฉันเอง ฉันรักตัวฉันเองมาก ฉันหล่อเลี้ยงตัวเองด้วยความรัก และความปรารถนาดี ฉันยกระดับจิตวิญญาณเดิมแท้ของตนเอง ไปสู่ความมั่งคั่ง ร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ ฉันรู้แล้วว่าภารกิจของฉันคืออะไร ฉันคือตัวฉันเอง ฉันเป็นคนดีที่สุดแล้ว ฉันเป็นอะไรก็ได้ที่ฉันปรารถนา ฉันมีในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันทำอะไรก็ได้ที่ฉันอยากจะทำ และประสบความสำเร็จ ฉันรู้สึกดีมากๆกับตัวฉันเอง ฉันมีพลังมากมายเหลือเกิน ฉันสามารถเสกสร้างเนรมิตได้ทันที ชีวิตของฉันก้าวหน้า ธุรกิจของฉันก้าวหน้าเจริญเติบโตขึ้นทุกวัน ฉันคือคนที่โชคดีที่สุด ฉันเป็นคนคิดบวก ฉันเป็นคนคิดดี ฉันมองเห็นโอกาสเต็มไปหมด ชีวิตฉันเต็มไปด้วยพลัง สร้างสรรค์ และน่ารื่นรมย์ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันเป็นเจ้านายชีวิตของฉันเอง ฉันเป็นเจ้านายของอารมณ์ฉันเอง ฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันรับผิดชอบต่อชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนมีพลังงานสูง ฉันมีความสามารถรอบด้าน ฉันรู้สึกดีกับตัวเองทุกวัน ฉันมีพลังงานมากมายเหลือเฟือ ฉันรักงานของฉัน ฉันลงมือทำ ประสบความสำเร็จในการงาน ฉันประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีพลังแห่งการโฟกัสที่ยอดเยี่ยม ฉันมีพลังสมาธิเป็นที่หนึ่ง ฉันมีศิลปะในการพูดโน้มน้าวใจ ฉันปิดการขายเก่ง ฉันมีเสน่ห์ในการพูดจา ฉันเป็นคนโชคดีที่สุดที่จักรวาลชี้แนะความสำเร็จมั่งคั่งในทุกวัน ขอบคุณความสัมพันธ์อันมหัศจรรย์ที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักและความอบอุ่น ฉันอนุญาตให้จิตใต้สำนึกของฉันเบิกเงินจากจักรวาลมาให้ฉัน ฉันสร้างรายได้มหาศาลอย่างง่ายดาย เงินไหลมาเทมาอย่างต่อเนื่อง สินค้าและบริการของฉันขายดีทุกวัน ฉันคือคนที่ประสบความสำเร็จ ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมกับคุณภาพชีวิตที่ฉันได้รับ ฉันมีความสุขทุกวัน ขอบคุณทุกสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของฉัน ฉันรักตัวฉันเอง ฉันรักตัวฉันเอง ฉันรักตัวฉันเอง